สวัสดีครับพบกับช่องแต๊กออกตัวนะครับผมวันนี้ก็จะพามาทัวร์ครัวนะครับก็เสร็จลงมาแล้วนะครับผมกับครัว เป็นแฟนโอ้โห
ว้าว
ครัวในราคา 55,000 นะครับผม 55,000 ก็อันนี้ไม่เกี่ยวนะครับอันนี้เป็นส่วนที่คุณชีวิตอยากได้นะครับเป็นการก่อเคาน์เตอร์ กับไฟตรงนี้ แล้วก็ตู้เย็น
อันนี้เราแต่งเองกันหมดเลย
อันนี้มีแค่3อย่างที่ไม่ใช่ของเขาก็คือเคาน์เตอร์ไฟตรงนี้แล้วก็ตู้เย็นดูตู้เย็นแล้วก็ดอกทานตะวันด้วยที่ไม่ใช่ของเขาที่เหลือของเขาหมดเลยครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับผม ก็เริ่มจากตรงนี้เลยนะครับผมสิ่งที่จะได้มานะครับใน ครัวในราคา 55,000 นะครับผมก็จะได้ ฮูดมา นี่เขาก็เอาให้ แล้วก็เตาแก๊สนะครับผม
ว้าว
ก็ครบครับ ถ้าเสร็จสรรพแล้วนะครับผมก็แค่เอาเตาแก๊สมาเอาแก๊สเข้ามาก็สามารถประกอบอาหารได้แล้วทุกอย่าง มีให้เรียบร้อยครับอันนี้ก็ในส่วนของลิ้นชักนะครับผม นี่อันนี้ที่วางช้อนส้อมมีดอันนี้พวกนี้ก็เขาก็ให้มานะครับ อยู่ในงบ แล้วก็อันนี้ก็ลิ้นชักอีกที่หนึ่ง แล้วแต่จะใส่เลยนะครับผมนี่ก็อาจจะเป็นที่วางเครื่องปรุงนะครับพวกน้ำปลาซอสต่างๆ แล้วก็ข้างล่างนี้ครับผม ก็เป็น ชั้นวางเหมือนกันแล้วแต่จะใส่ข้าวสารอาหารแห้ง มามงมาม่า แล้วก็ฝั่งนี้นะครับผม น่าจะเป็นที่เอาไว้ใส่แก๊สหรือเปล่าครับ แหมพยักหน้าอย่างเดียวเลย ที่ใส่แก๊สนะครับผม เอาไว้ต่อแก๊ส แล้วก็ อันนี้ก็เป็นอีกชั้นหนึ่งนะครับผม เดี๋ยวลองเปิดให้ดูหมดเลยอย่างนี้อันนี้เขาก็ให้มานะครับผม ซิงค์ล้างจาน แล้วก็ข้างล่างก็เป็นพวกการเดินท่อนะครับ สวยเชียว อันนี้อะไรเนี่ย เอาว่าเป็นที่ใส่แล้วกันอันนี้ก็ที่ใส่จานนะครับผมนี่แทนแทนแทนว้า อันนี้ที่ใส่จานนะครับนี่เขาก็ให้มาเหมือนกัน แล้วก็ข้างบนก็จะเป็นพวกใส่แก้วนะครับผม ว่า นี่ใส่แก้วน้ำ นี้รู้เลยนะครับผมหมดกับครัวไปแล้ว เลยต้องซื้อมากๆกับปลากระป๋องนะครับผม
ตุนตุน
ตุนหมดกับครัวไปแต่สำหรับผมคิดว่าไม่แพงนะครับเพราะว่าถ้าเราซื้อแยกมาทั้งหมดเนี่ยน่าจะหมดเป็นแสนได้ อันนี้ชั้นวางแก้วครับ ก็ ที่อันนี้ก็เป็นไซส์ที่เราพอใจแล้วก็เป็นไซส์ที่เราสามารถกับบอกทาง เขาเรียกอะไรอะบริษัทนะ เราสามารถบอกทางบริษัทเขาได้นะครับว่าจะเอาความสูงอะไรยังไงอย่างนี้ครับ พอดีไม่ต้องก้มทำอาหารนะครับก็ ไม่โดนหัว อย่างก็สวยงามครับผม
เราเลือกแบบไซส์ฝรั่ง
ใช่เราอันนี้เราเลือกได้หมดนะครับครัวเนี่ยจะสวยไม่สวยอยู่ที่เราด้วยนะครับผมอยู่ที่เราเลือกดีไซน์ด้วยเพราะเขาให้เราเลือกหมดเลย แต่ว่าอันนี้กระเบื้องอันนี้เราซื้อมาปูเองเพราะตอนถ้าไม่ปูกระเบื้องก็ได้นะครับแต่มันจะไม่สวย
ค่ะ
เราก็เสียค่าปูกระเบื้องให้เขา
อืม
ตารางเมตรเท่าไหร่นะ
1,000 บาทค่ะ
ตารางเมตรละ 1,000
เนี่ยค่าปูเนี่ยตรงเนี้ยทั้งหมดเนี่ย 1,000 บาท
อ๋อทั้งหมด 1,000 ก็แค่เลือกกระเบื้องมาแล้วเขาก็จะปูให้นะครับก็เลือกให้เข้ากับครัวให้เข้ากับเคาน์เตอร์นะครับให้มันสวยนะ ถ้าเลือกไม่สวยมันก็ไม่สวยนะมันอยู่ที่ taste ด้วยนะ
อืม
แต่ว่าอันนี้ก็สวยสำหรับเรานะผมบางคนอาจจะไม่ชอบหรืออาจจะชอบก็ได้ไม่ชอบก็กดถูกใจกดไลค์ subscribe กด